ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับเต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับผมและวันนี้เรากำลังจะมาส่งมอบรถนะครับผมรถที่ได้เห็นอยู่นี้ก็คือจะเป็น CX-3 นะครับสีสวยสีน้ำตาลคันนี้เลยนะครับผมและลูกค้าคนนี้ก็พิเศษไม่ธรรมดานะครับมาถึงปุ๊บดูรถถูกใจซื้อสดจบให้เลยนะครับและลูกค้าก็ยืนอยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวเรามาถามความพึงพอใจกับรถคันนี้สภาพรถเป็นไงบ้างครับผม
สภาพรถใหม่ค่ะ เหมือนได้รถมือหนึ่งเลย
ครับผม ในส่วนของเอกสารยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ครับโอเคเรื่องรถนะครับเรื่องการบริการเป็นยังไงบ้างครับผม
การบริการดีประทับใจค่ะ แล้วก็บอกรายละเอียดชัดเจน
ครับผมถ้ามีลูกค้าของเพจยีนออโต้คาร์ที่กำลังจะหารถซื้อรถอยู่มีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ยีนออโต้คาร์ค่ะ
ครับยีนออโต้คาร์นะครับหวังว่าจะได้ดูแลรับใช้กันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ทุกครั้งที่นึกถึง
รถสวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียวยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร